2. เอกฉัตติยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกฉัตติยเถระ พระเอกฉัตติยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 32 ข้าพเจ้าได้สร้างอาสมเกลื่อนกลนด้วยทรายสีขาวสะอาด ใกล้แม่น้ำจันทภาคา และได้สร้างบรรณศาลาไว้ 33 แม่น้ำจันทภาคานั้นเป็นแม่น้ำสายเล็กที่มีฝั่งลาด และมีท่าราบเรียบ น่ารื่นรมใจ มีปลาและเต่าชุกชุม ทั้งยังเป็นที่อาศัยของจระเข้ 34 มีนกยูง เสือเหลือง นกการเวก และนกสาริกา ร่ำร้องระงมอยู่ทุกเวลา ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 35 นกดูว่าวมีเสียงไพเราะ และหงส์มีเสียงเสนาะ ก็ส่งเสียงร้องอยู่ใกล้อาสมนั้น ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 36 ราชสีห์เสือโคร่ง หมูป่า หมี หมาป่าและหมาใน เที่ยวส่งเสียงคำรามอยู่ตามซอกเขา ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 37 เนื้อทรายกวางสุนัขจิ้งจอก สุกร ก็มีมาก ต่างส่งเสียงร้องอยู่ตามซอกเขา ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 38 ต้นราชพฤกษ์ ต้นจำปา ต้นแคฝอย ต้นย่านทราย ต้นอุโลก และต้นอโศก ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 39 ต้นปารู ต้นคัดเค้า ต้นตีนเป็ด ต้นมะกล่ำหลวง ต้นคนทีสอ ต้นกานิกา ล้วนมีดอกบานสะพรั่งอยู่ใกล้ๆอาสมของข้าพเจ้า 40 ต้นกากระทิง ต้นสาละและต้นสน รวมทั้งต้นมะม่วงป่า ล้วนมีดอกบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นทิพย์ งดงามอยู่ใกล้ๆอาสมของข้าพเจ้า 41 และที่ใกล้อาสมนั้นมีต้นโพต้นประดู่ ต้นกระท้อนต้นสาระ และต้นประยง ล้วนมีดอกบานสะพรั่งงดงามอยู่ใกล้ๆอาสมของข้าพเจ้า 42 ต้นมะม่วงต้นว่า ต้นหมากหอมควาย ต้นกระทุ่ม ต้นขานาง ส่งกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นทิพย์ ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 43 ต้นอโศกต้นมะขวิดและต้นกุหลาบ ล้วนมีดอกบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นทิพย์ ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 44 ต้นกระทุ่มต้นกล้วย ถั่วเหลือง และต้นมะกร่ำดำ ล้วนผลิผลอยู่เนืองนิด ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 45 ต้นสมอต้นมะขามป้อมต้นมะม่วงต้นว่า ต้นสมอพิเภก ต้นกระเบา ต้นรกฟ้า ต้นมะตูม ก็ผลิผลอยู่ใกล้ๆอาสมของข้าพเจ้า 46 ในที่ไม่ไกลจากอาสม มีสระโบกขรณี ซึ่งมีท่าราบเรียบ น่ารื่นรมใจ ดารดาษด้วยดอกบัวเผื่อน ดอกบัวหลวง และดอกบัวเขียว 47 ปทุมบางกอกำลังมีดอกตูม บางกอกำลังมีดอกบาน บางกอมีกลีบและเกสรหลุดร่วง อยู่ใกล้ๆอาสมของข้าพเจ้า 48 ปลาสลาด ฝูงปลากระบอก ฝูงปลาสวาย ฝูงปลาเค้า และฝูงปลาตะเพียน ต่างว่ายวนอยู่ในน้ำใส ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 49 ต้นตาเสือต้นจงกลนี และต้นลำเจียกซึ่งขึ้นอยู่ที่ริมฝั่ง ส่งกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นทิพย์ ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 50 น้ำหวานไหลออกจากเง่าบัว นมสดและเนยใสไหลออกจากก้านบัว ส่งกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นทิพย์ ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 51 ใกล้อาสมนั้นมีเนินทรายที่สวยงามดาษดื่น มีไม้ดอกที่อาศัยน้ำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ผลิดอกขาวบานสะพรั่ง ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 52 ฤาษีทั้งหลายผู้สวมชฎาและเครื่องบริขาร นุ่งห่มผ้าหนังสัตว์ ทรงผ้าเปลือกไม้ ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 53 ฤาษีทั้งหลายมีปกติทอดสายตาดูประมาณชั่วแอก มีปัญญารักษาตน มีความประพฤติสงบ ไม่มีความยินดี ไม่มีความกำหนัดในกาม อยู่ใกล้อาสมของข้าพเจ้า 45 ฤาษีทั้งหลายผู้มีขนรักแร้เล็บ และมีขนงอกยาว มีฟันเครอะ มีธุลีบนศีรษะ คลุกฝุ่น และละอองล้วนอยู่ใกล้อาสมของข้าพเจ้า 55 ฤาษีเหล่านี้ล้วนเชี่ยวชาญอภิญญา เหาะไปในท้องฟ้าได้ เมื่อเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า ประดับอาสมของข้าพเจ้าให้งดงาม 56 ครั้งนั้นข้าพเจ้ามีศิษย์เหล่านั้นแวดล้อมอยู่ในป่าใหญ่ เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความยินดีในฌาน จนไม่รู้จักกลางคืนและกลางวัน 57 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัตถทัสสี ผู้ทรงเป็นมหามุนี ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก เสด็จอุบัติขึ้น กำจัดความมืดมน คือโมหะให้พินาศไป 58 ครั้งนั้น ศิษย์บางรูปประสงค์จะเล่าเรียนคัมภีร์ลักษณะ อันมีองค์หก ในคัมภีร์พระเวท ได้มายังสำนักของข้าพเจ้า 59 พระพุทธเจ้าพระนามว่าอัฏฐทัสสี ผู้ทรงเป็นมหามุนี เสด็จอุบัติขึ้นในโลก เมื่อจะทรงประกาศสัจจะสี่ จึงได้ทรงแสดงอมตะบท 60 ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความยินดี ร่าเริงบันเทิงใจ มุ่งหวังกองทัพอันวิเศษ ออกจากอาสมและพูดดังนี้ว่า 61 พระพุทธเจ้าผู้ทรงลักษณะอันประเสริฐ32ประการ เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก มาเถิดท่านทั้งหลาย เราทุกคนจะไม่ไปยังสำนักของพระพุทธเจ้า 62 ศิษย์เหล่านั้น ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนบรรลุบารมีในพระสัทธรรม แสวงหาประโยชน์อย่างยอดเยี่ยม ต่างรับว่า สาธุ 63 ครั้งนั้นพวกเขาสวมชฎาและทรงบริขาร นุ่งห่มผ้าหนังสัตว์ แสวงหาประโยชน์อย่างยอดเยี่ยม ได้ออกไปจากป่า 64 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสี มีพระยศยิ่งใหญ่ เมื่อจะทรงประกาศสัจจะสี่จึงได้ทรงแสดงอมตะบท 65 ข้าพเจ้ายืนถือเศวตฉัตรกั้นถวายพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ครั้น กั้นถวายตลอด1 วันแล้ว ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด 66 อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 67 เราจักพยากรณ์ผู้ที่มีจิตเลื่อมใส ซึ่งได้กั้นเศวตฉัตรให้เราด้วยมือทั้งสองของตน ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด 68 เมื่อผู้นี้เกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ประชาชนจะคอยกั้นฉัตรให้ทุกเมื่อ นี้เป็นผลแห่งการกั้นฉัตรถวาย 69 ผู้นี้จักรื่นรมในเทวโลกตลอด77 กัป จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 1,000 ชาติ 70 และจักได้ครองเทวสมบัติตลอด77 ชาติ จักเป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน 71 ในกัปที่118 นับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมสักยะ ผู้ประเสริฐผู้มีพระจักษุจักเสด็จอุบัติขึ้น กำจัดความมืดมนให้พินาศไป 72 ผู้นี้จะเป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสที่ทำเนรมิต กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน 73 นับแต่การที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรม คือการที่ได้กั้นฉัตรถวายพระพุทธเจ้าเป็นต้นมา ในระหว่างนี้ข้าพเจ้าไม่รู้ภาวะที่ตนไม่เคยได้รับการกั้นเศวตฉัตรให้ 74 ภพนี้เป็นภพสุดท้ายของข้าพเจ้า ภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ ทุกวันนี้เหนือศีรษะของข้าพเจ้า ก็ได้มีการกั้นฉัตรตลอดกาลเป็นนิจ 75 โอหนอ กรรมของข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้ว ในสำนักพระพุทธเจ้าพระนามว่าอัตถทัสสี ผู้มั่นคง อาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว บัดนี้ในภพใหม่ไม่มีอีก 76 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 77 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำให้สำเร็จแล้ว 78 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ เอกฉัตติยะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เอกฉัตติยะเถราประธานที่2จบ